ตลกจังวะสวัสดีครับทุกคน ฮะ
โอ้ <laughs> พูดอะไรเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนไม่ใช่สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่องอะไรดูไหม OT0R3M Channel นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในแบบ Blade Ball นะครับผมถ้าใครจะเล่นนะครับอยู่ในลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีการคลิปใหม่ไปลงด้วยนะครับ
เอาขึ้นได้เฉยเมื่อกี้นี้
อ้าวขึ้นได้เฉย เรียบร้อยครับตาย โอ้ยเจ็บ ไปเซิร์ฟธรรมดาปะล่ะ เองจะได้ปั๊มเงิน
ไม่ดีกว่า
ไปปั๊มเงินดีกว่า ไปปะล่ะ ไปปะล่ะ จะได้เงินเยอะๆ ไปไหม ตาย บอกแล้วให้เซิร์ฟบอกให้ไปเซิร์ฟธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่ กูเบิร์หันหลังตี กูมองไม่เห็นบอล
ไปเซิร์ฟธรรมดาปะล่ะ
นี่ไงส่งมาแล้วเนี่ย
ไหน ขอดูหน่อย ตายเองด้วย
สลับดีครับรออะไรอ่ะ
กูเกือบตาย ตาย นี่ผมอยู่นี่นะครับ นี่ผมอยู่นี่นะครับและนี่คือน้องผม นะครับผมเอาวงกลมชี้แล้วนะครับผมเฮ้ยเก ไอสัตว์เกเฮ้ยอย่าเกกู เหนื่อยมากเลยนะคะวันนี้ เริ่มแล้ว ตายเลยอ่ะ เฮ้ยตายเลย กูตาย กุนดี เอ็งซื้อหน่อย
คืออะไร
ควายไง ตืดก็เชียร์แล้ว รอบแรกครับ ฮะ ฮะ อยู่ได้ยาวๆเลยแบบนี้ <laughs> อยู่ได้ยาวๆไม่ไรทีนี้
เอออยู่ได้ยาวไหมรอบนี้
แล้วกูก็ตายอย่างต่อหน้าต่อตา ยากระหม่อม
ฟิกเกอร์ยำกลมหม่อม
ฟิกเกอร์ยากระหม่อมอะฟิกเกอร์ยากระหม่อม กูจะเต้นหับ
สปีดแม่ง
ปีดมา เดี๋ยวขอ3,000 ไลค์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเฉลยตรงข้างบนนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยว ผมจะบอกนะครับว่ามันสามารถมันจะทำอะไรได้นะครับผม เดี๋ยวผมไปบอก
ไปดิ
คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกคลิปหน้านะครับ ผมจะไปบอกคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกคลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวอีก
ขอ 3,000 ไลค์ก่อนนะครับผม ใช่ไหมเอง เดี๋ยวเฉลยตรงนี้เนี่ย ว่ามันสามารถมาทำอะไรได้บ้าง
เอ้ย มีอะไรจะให้วะ
อะไรวะ เกแน่นอน
เต้นพร้อมกันเต้นพร้อมกัน
เด็ดพาท่าอะไร
ถ้าสปีกเกอร์แมน
โอเคแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ3 2 1เฮ้ยเย็ดเริ่มเลย หรือ อะไรหรือ นะครับ แต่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  แต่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 
เอ็งรู้ไหมดาบมันออกกี่เปอร์เซ็นต์ ดาบมันออก 5%
จริงอ๋อ
เนี่ยนะเนี่ยไม่ใช่มาดูดิ 5%
เอ็งดูตรงไหน
กดมาที่รูปอะไรเอ่ยแล้วก็เจอ
เค แหละ
<laughs>
นะครับได้600 กว่าบาท <laughs> ทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรทำ
จริงเหรอ
ร้อนที่หาย
แต่เองไม่ต้องเปิดแอร์ ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม
ถูกดีทุกคน ไม่ถูกไหม
เฮ้ยอย่า นี่ก็รีบเกิน เย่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 
เข้ามาใกล้อ่ะ
โอเค
กูให้เข้ามาใกล้อ่ะ
ได้
กูจะเติมรูสบัก
ก็เชียร์แหละ
กิบดีดอมดอมดอมเยอะ ไม่ใช่เอ็งถีบอ่ะกิบดีดอมมาเดยี่ ดีดีดอม
<laughs> อย่าเถอะ เอ็งอย่าขยับดิ
กิบดีดอมดอมดอมเยอะ กิบดีดอมดอมดอมเยอะกิบดีดอมมาเดยี่ กิบดีดอม
และจีแมนตัวจริง ไอเกมเริ่มแล้ว ไอเชี่ยลืมกด ดิบดิดิ น้ำลาย ขอมาเอง เกมเริ่ม
มาใกล้
แล้วนี่เหรอครับมันใกล้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง เอา ระวังกับดักระวังกับดักระเบิด
เกมเริ่มยังบอก
ยังเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้เหรอ อ้าว ไอ
กิบดีดอมคมทมยาซากิบดีดอมมายิงยิง วี วี โวฟืด
ไอเกมเริ่มแล้ว
แน่ไหนนี่แน่นี่ไง
เอากดไปแล้ว
เอ๊ะ เราเห็นเองติดบักอยู่ตรงกลางอะ จากเกม
เอา เอา เอาเกม
ไม่เล่นเอง พักผ่อนสายตากัน
แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนจุ๊บมัว จุ๊บ